เออนะ เนี่ยให้เราคิดถึงว่า ลูกค้าพิมพ์สนใจค่ะ สนใจค่ะนะคะ สนใจเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะนะคะ ให้เรารู้สึกแบบนี้ค่ะ ลูกค้าทักแชทมาเยอะมาก เช้ากลางวันเย็น ปิดการขายได้ทุกคน ถ้าพ่อค้าแม่ขายทั่วไป ก็ให้รู้สึกว่าเออเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามา ก็นับเงินที่มีค่ะ ขอบคุณน่ารักนะ ไหลมาเทมา มาแล้วมาอีกนะ ยินดีต้อนรับนะ ขอบคุณแบบนี้ค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะนะคะ thank you จักรวาลล่วงหน้านะ thank you นะ เทวดาล่วงหน้า ขอบคุณเงินเหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญสิบแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ห้าร้อย ไหลมาเทมาหาฉันเป็นร้อยล้าน มีเงินเก็บเป็นร้อยล้าน ถาโถมเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทางจากช่องทางที่ไม่คาดฝันสิ่งนี้ เป็นจำนวนเงินพอดีอ่ะที่จะทำให้ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน นะ ครูเนี่ยค่ะ รับแค่หกสิบคน ในคลิปนี้นะ แต่ครูอยากขายได้ ทั้งหมด สองพันห้าร้อย เหรียญ แต่ครูขอช่วยคนแค่หกสิบคนก่อน สำหรับใครที่อยากบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณปางปลดหนี้ปางนี้นะคะ ครูไม่รับทีมงานอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ครูจะทำคลิปแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนร่วมสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันแบบนี้สำหรับคนที่จะบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณ แต่ถ้าใครที่อยากทำคลิปสร้างตัวตนแบบนี้ อ่ะ ก็ปรึกษาได้ครูบอกเลยว่าให้คุณโหลดแอป CapCut นะ มาแล้วก็ทำจริงๆแล้วอ่ะ เราอ่ะ เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านมาบอก นี่แหละ เทวดามาบอกแล้วนะว่าทำคลิปแบบนี้มันถึงจะมีคนติดตามเราเยอะจะมีโอกาสที่จะขายได้ อันนี้เป็นครูบาอาจารย์ที่เคยสอนตั้งราคา ก็จะบอกเราเสมอว่าให้ตั้งราคาแพงไว้ก่อน ถ้าเราสมมติว่าเราเคยขายของถูก โค้ชแบงก์ก็สอน โค้ชคนนี้ก็สอน ชื่อว่าอะไรจำไม่ได้นะนะ แชร์มาแล้วค่ะ แชร์ใครไปติดตามที่ Facebook ชื่อนิตยากรโสภาได้เลย แชร์ ครูบาอาจารย์มาให้แล้วสำหรับใครที่อยากไปเรียนรู้ด้วยกัน ท่านสอนในเรื่องคอร์สออนไลน์เหมือนกันค่ะ แล้วสอนในเรื่องการตลาดออนไลน์ เรื่องการทำคลิป เรื่องการตั้งราคาค่ะ ก็คือแบบความรู้ท่านแน่นเหมือนกันค่ะนะคะ ครูครูท่านนี้นะคะ ท่านก็บอกว่ารับสามสิบคนนะสำหรับใครที่อยากจะไปเรียนรู้แล้วก็จะไปส่องอาจารย์เหมือนกัน ตั้งราคาแพงนะคะ สมมติว่าเราขายขายเคยขายร้อยเก้าเก้าแล้วขายสองร้อยสามร้อยอ่ะ ขายหลักพัน มันก็ยังมีโอกาสขายยาก เราเคยขายของถูกมาแล้วเงี้ย แล้วกระโดดมาขายของแพง เขาก็ซื้อเรา แต่มันก็จะพิจารณานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เราขายหลักสามร้อยอ่ะ แล้วอยู่ดีเรากระโดดไปขายหลักพันอย่างเงี้ย เขาก็ซื้อ